อุ้ยมาแล้ว สองคนนั้นไปเอาเบ็ดอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยยังไม่มาสักที แอบข้างโอ่งละ ใหญ่ด้วย เฮ้ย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  ไปไหนล่ะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วว่า ไปไหนกันหมดชักช้าสองคนนั้น
วันนี้ถ้าผมไม่ได้ปลานะครับ ให้ผู้ชมเนี่ยเอาขี้หมามาปาใส่หน้าผมเลยก็ได้นะทุกคนดูดิเนี่ยดูนะดูนะเนี่ยลูกย้อยนะนี่ดูนะดูนะทุกคนดูนะ นี่ดูนะโอ้โห โอ้โหดูสิครับ อือหือ อย่างเชื่องนะปลาผมอ่ะตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น โอ้โห เป็นไงฮะ
นี่กบสีแดงนะเนี่ย
นี่
มันยังไม่สนใจเลยอะแน่ใจเหรอมันจะกินอะ
เป็นไง กินเดี๋ยวคอยดู
ลงทุนเอากบแดงเลยเหรอ
ใช่เนี่ยแหละตัวนี้แหละ ตัวนี้ดวงเยอะอยู่กับตัวนี้
สองตัวเลยนะ
เนี่ยแหละ
เหมือนมันเพิกเฉยไงไม่รู้อะ เตียวขี้หมามาเลยดีกว่ามั้ง
โอ้โหใจเย็นครับ
ขี้ปักรออยู่
อย่าพึ่งเดี๋ยวก็ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่
ปลามันเชื่องมากเลยนะมันจะกินเบ็ดปะเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิ
เอาพยายามเข้าเอา
ได้ไหมเนี่ย จะลงตกโอ่งอะมั้ง นี่ลงทุนขนาดนี้จ้ะ
พยายามสูงเว้ย กระโดดลงไปจับง่ายกว่าแชมป์
เฮ้ยตกนี่แหละ เดี๋ยวก็ได้คอยดูเดี๋ยวก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ ไหนวะ
นี่จะจ่อได้ไง ปลาไม่กินเบ็ดแชมป์
จ่ อเลยอะดู
เหยื่อไม่น่ากินมากเอา
ดู เดี๋ยวกัดแล้วเรียบร้อย ติดเอาใหม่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 
เลยยักจ่อกันไปยังไม่กินเลย
โอ้อย่างเชื่องเลย ตัวนี้ด้วย
ลงทุนเวลเบ็ดมาเลยนะยืมมันโอ่ง
เฮ้ย เหมือนมันจะไล่แล้วทุกคนเมื่อกี้มันหันมานิดๆแล้วนะ นี่ฮะเดี๋ยวคอยดูว่าผมก็กินแล้ว เดี๋ยว ดูดิดู สุดยอดครับเป็นไงครับ เอ้ยผมว่ามันแปลกๆนะครับปลาธรรมชาตินะฮะเจออย่างนี้เข้าไปต้องกัดแล้วนะผมแต่ตัวนี้มันไม่กัดนะแล้วก็ว่ายแปลกๆเลยนะ ผมว่ามันเหมือนจะไม่สบายป่ะ นะ นั่นน่ะว่ายไปนู่นแล้วสองตัวเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เหมือนกันไม่กิน คือผมว่ามันแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะไม่ใช้เบ็ดแล้วเดี๋ยวผมจะใช้มือเปล่าจับนี่แหละฮะ เนี่ยตัวข้างหน้านี่แหละเดี๋ยวผมจับให้ดู ผมว่านะครับ ผมสามารถเดินลงไปจับมันขึ้นมาได้นะเหมือนว่าปลามันจะป่วยนะทุกคน นี่นะ โอ้โห
ไปไหนล่ะ
ไปแอบแล้วฮะ นี่นะ
ไปไหนล่ะ
นี่อยู่นี่
อุ้ยเฮ้ย มันก็ว่ายอยู่นะ
อ่ะฮะไปนู่นละโอ้โห
อุ้ยขึ้นดินเลย
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็นอุ้ย
โอ้โห ไอ้นี่ด้วย
จ้า เฮ้ยใจเย็นอุ้ย
โอ้โห ไอ้นี่ด้วย
จ้า จ้า
ไอ้นี่ด้วย
ตากล้องจะช่วยไง
โอ้โหทุกคน รองเท้าผมหาย รองเท้าผมหาย หายไปครึ่งตัวเมื่อกี้เนี่ยหลุมแมคโครอ่ะ โอ้โห
จมลงไปข้างล่าง
หายไปครึ่งตัว อยู่ในนู้นนะ
อยู่ในนี้ลอยอยู่ข้างหนึ่ง
เอาใหม่ทุกคนผมได้รองเท้าแล้ว มาเดี๋ยวผมจะลงมาจับให้ดูนะ เพื่อให้ทุกคนเห็นใกล้ๆกันนะครับมา
เฮ้ยจับได้เลยอ่ะ
เนี่ย
ไม่ช่อนเนี่ย
ใจเย็นดินะ ขอขึ้นมาดูก่อนจะได้รู้ว่าป่วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้จับง่ายๆเลยทุกคนนะ
เฮ้ย
ถ้าเกิดแข็งแรงจริงนี่มันไม่ได้จับง่ายขนาดนี้นะบอกก่อนดูดิเห็นไหม ผมคิดว่ามันน่าจะป่วยจริงๆนั่นแหละฮะ เนี่ยดูดิ
ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวที่ขาที่ขา
อะไร เฮ้ยปิง
ที่ขาแล้วมันโยนปลาทำไม
เฮ้ยปิง ผ้า เอาออกยังไงแม่
ไม่รู้ยืนอึ้งอยู่
ฮะ
แชมป์ใจเย็นแชมป์ใจเย็นยืนเฉยยืนเฉยยืนไม่จัดการเอง
อ่ะฮะ
เฉยเดี๋ยวแป๊บนึงแชมป์ ไม้หน่อยดิไม้
ไม้ไหน
มาด
ไม้ไหนี
ก็ไม่กล้า ยังไงวะไม้ไม่แข็งเลยเดี๋ยว
โอ้โหยังอ่อนเลย มีข้างวะเนี่ยเฮ้ยไม่มีเนาะ
เอาปิงออกก่อน
โอ้โห
อี
ดูดิเลือดออกเลย
นี่เดี๋ยว ไม่ออกวะถูกแม่งดูดแรงว่ะ
เอ้ยหนีไปหนีไปหนีไป
เดี๋ยว
หนีไป
ออกแล้ว
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยดูเลือดดิ
ไม่เอานะกลัว เฮ้ยไปไม่ได้เลยแล้วไง
จะลงดีไหมโอ้โหไม่เอาแล้วแหละ กลัวแล้วแหละ
ฮะ
ไม่เอาแล้วไม่ลงแล้ว
แล้วปลา
เดี๋ยวค่อยให้พ่อเขามาจับมาแล้วกันโอ้โห ไม่เอา
ไปไหน ไปเจอปิงแล้วก่อนเอาอะไรวะเนี่ย เนี่ย ไปแล้วเนี่ย ไม่กล้าลงอ่ะกลัว
เนี่ยฮะเห็นไหม
อุ้ยเป็นเลือดเลยอะ
แผลมันจะไม่สมานกันเลยดูดิพักหนึ่งแหละฮะเดี๋ยวก็หายออกไม่หยุดเลย
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวยังไม่เรียกพ่อดีกว่ายังไม่ลงละไม่เอาละไปดีกว่าโอ้อะไรอ่ะ
อีปิงมันยังอยู่เลยไม่กล้าไปอ่ะ
ทำอะไรกันแชมป์เสียงเหวอเลย โดนปิงเหรอ
โดนปิงเกาะดิแล้วมันมีปลาอยู่อ่ะมัน
อะไรวะ ไปดิไหนมันบอกพี่ปลา
จะมาเอาไป มีปลาช่อนอยู่มันจะเอาไปปล่อย
ปิงตัวกระแมงกลัวกันฮะ
ลองดูปะล่ะเนี่ยไม่กล้าเดินเนี่ย
อ๋อได้หลักฐานเหรอ ไหนอ่ะ
ปลาอยู่ในนั้นแหละ
นี่ไง เอารองเท้ามาปิงอ่ะ
มันตกลงไปในรู
เอา
ตรงนี้ก็
แกโบ นี่เหรอ มันจับง่ายเลยวะ
ไม่รู้ว่ามันเหมือนไม่ค่อยสบาย หย่อนเบ็ดแล้วมันก็ไม่กิน
น้ำมันไหลมาเนี่ย หมดละ
มีสองตัว ไม่รู้อยู่ไหนตัวหนึ่ง
แต่ละ เสียได้รองเท้าอ่ะเท้าอยู่ไหนอ่ะ
เสียดายรองเท้าเนี่ยจมอยู่ข้างล่าง
นี่ไหน
รองเท้าอยู่ในหลุม ปลาก็อยู่ในนั้นแหละ
เสียวปิงกันว่ะ
<laughs>
ได้รองเท้าคืนแล้ว
เจอปิงก็ไม่กล้าลงแล้วกลัว
เฮ้ยงามอยู่มันไม่ป่วยเหรอเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้ป่วยเลยนะ
ทำไมไม่กินเบ็ดพี่แชมป์อะ
แฮมไม่มีบุญ เอ้ยมันป่วยที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปดูพี่แชมป์ก่อนดีกว่านะเป็นไงมั่งไม่รู้ เป็นไงพี่แชมป์ เป็นไงมั่ง
ก็ยังไม่หยุดไหลเลย
นี่
เดี๋ยวเราต้องฆ่าเชื้อก่อนนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ อุ้ยนี่ไงแม่
ฮะ
รอยปากเนี่ยเนี่ยที่ปิงดูดเห็นไหมดูดิเล็กๆเห็นไหมเนี่ยกลมๆเนี่ยดูดิ
เป็นรูๆอ่ะโอ้
เห็นไหม
ยหูแผลแค่นี้มันไหลโตกๆเลยเมื่อกี้
ดูดิ ไหลไม่หยุดเลยนะแผลแค่เนี่ย
จะเอาอีกไหมปลาช่อน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทีหลังไม่เอาแล้วผมสัญญา
ไปที่ไหนมั่งไม่เจอปิงไงพี่แชมป์เจอตลอดเวลา